ลูก นี้ จบปั๊บโอ้โหเอาครับลูกนี้พี่อ๋องตีโดนเหมือนกันครับผมนะ เรามาดูคู่ที่2ก่อนเลยครับผม ทีมอับสัมชัญนะครับผมคู่ที่2เป็นพี่อ๋องเฉลิมเกียรติผู้สะอาดครับผมนะลงมาตีคนที่2เลยคนหนึ่งครับผมทีมของบางแนนน้องทีสุโขทัยจะมาตีคนที่2ของทีมบางแนนพร้อมแล้วเริ่มทำการแข่งขันได้เลยครับ เอาครับผมมา ทีมของบางแนนเนี่ย เก็บไปก่อนนะเก็บแต้มไปก่อน1แต้ม เรามาดูคู่ที่2ครับผมว่าน้องทีเนี่ยจะปิดจบเลยหรือเปล่านะ น้องทีจะปิดจบเลยหรือว่าพี่อ๋องนี่จะมาตีเสมอให้กับอับสัมชัญนะครับเพื่อเก็บ 2,000 บาทใครจะ เก็บแต้มนี้ไปได้นะถ้า ฮะ ใครสองคู่มันก็ไม่รู้อ่ะดิพี่ เอาแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ อ่ะเรามาดูครับผมนะ เรามาดูครับผมลูกนี้ ทางด้านน้องทีเข้ามา ในระยะแรกของฐานที่1จุกมาปับ เอาก่อนครับผมทางด้านบังแนนกดไป3แต้มแล้วฮะนะ บังแนน1เนี่ยคือ1ข้างหลังคือได้1นะฮะเราแข่ง2ใน3นะครับผมนะใครชนะ2ก่อนก็ได้เงินรางวัลไปเลย นะครับผมเอาครับเรามาดูครับผมพี่อ๋องเถลิงเกียรติผู้สะอาด ตีคนที่2ของอัสสัมชัญจบมาแล้วตีโดนเหมือนกันแล้วเก็บ3แต้มในสนามให้กับทีมอัสสัมชัญไปได้เหมือนกันครับผม โอ้โหดูว่าจบขึ้นมาวับ เราจะถ่ายแบบต่อเนื่องและยาวนานนะทุกคนนะ ในประเภทชูตติ้งถ้าใครอยากดูต่อก็ต้องเชียร์อัสสัมชัญนะฮะแต่ถ้าใครอยากให้จบในไม้นี้ต้องเชียร์บางแนนนะครับผมนะถ้าบางแนนชนะเนี่ยได้เงินรางวัลไป 2,000 บาทก่อนเลยนะครับในประเภทชูตติ้งนะฮะ เอาเรามาดูครับผมน้องทีสุโขทัยเข้ามา ในระยะที่2ของฐานที่1จบขึ้นมาปั๊บ น้องทีก็ยังไม่พลาดเหมือนกันนะครับผมนะนี่ก็เป็นเยาวชนอีกคนนึงนะครับที่ไปเล่นชุดชิงแชมป์โลกชุดใหญ่นะครับผมของทีมชาติไทยกดไปอีก3แต้มครับสำหรับทีมบางแนนสกอร์เลื่อนเป็น6-3 เอาครับเรามาดูครับผมในระยะที่2ฐานที่1พี่อ๋องจก มาแล้วตีม พี่อ๋องตามครับลูกนี้ โอ้โหลูกนี้พี่อ๋องตีต่ำไปฮะ สกอร์ตอนนี้เนี่ยทีมของอัสสัมชัญเนี่ยได้แค่3นะครับ ตามทีมของบางแนนอยู่3แต้ม โอ้โห เอาครับเรามาดูผมในระยะที่3ของฐานที่1ที่สุโขทัยเขามา จบมา ปั๊บน้องทีลูกนี้ตีโดนเหมือนกันแต่ไม่ออกนะฮะ ได้แค่3ได้แค่1แต้มเท่านั้นครับผมลูกนี้ตึ๊บ ถ้าลูกออกจากวงเนี่ยจะได้3นะครับแต่ถ้าลูกไม่ออกเนี่ยได้แค่1เท่านั้นครับผมน้องทีสุโขทัย เรามาดูผมในระยะที่3ของฐานที่1ครับพี่อ๋องเถลิงเกียรติผู้สะอาด นี่เข้ามา จบขึ้นมาแล้วตีโดนครับผมโอ้โหแล้วเก็บ3แต้มในสนามให้กับอัสสัมชัญไปได้ครับผมนะลูกนี้ จึ๊บ จบเลยครับผมนะ ได้3แต้มครับผมสกอร์ตอนนี้เลื่อนเป็น6-7นะ อัสสัมชัญตีตื้นขึ้นมาแล้ว นะเอาครับเรามาดูครับผมในระยะที่4ของฐานที่1น้องทีสุโขทัยจกขึ้นมาแล้วตีโดนเหมือนกันครับผมสำหรับน้องทีสุโขทัยครับใบนี้โอ้โห ถือว่าไม่พลาดเลยเหมือนกันนะครับผมน้องทีว้าว สุดจริงฮะ โอ้โห ดูฮะไม่พลาดเลยครับผมน้องทีสุโขทัยเก็บไปอีก3แต้มครับสกอร์เลื่อนเป็น10-6ฮะ อัสสัมชัญนี่ ตามอีกแล้วนะฮะ เอาครับเรามาดูครับผมลูกนี้พี่อ๋องเถลิงเกียรติผู้สะอาดในระยะสุดท้ายของฐานที่1 นี้จบขึ้นมาแล้ว ตามไปครับพี่อ๋อง โอ้โหอัสสัมชัญครับผมในฐานแรกครับผมนะสกอร์ตามบางแนนอยู่6-10โอ้โหเอาครับผมมาเรามาดูผมในฐานที่2ระยะที่1ในสถานีที่2ครับผมระยะที่1ต้องตีข้ามเป้านะครับ เอาครับเรามาดูผมน้องที เข้าผมมา จะตี แซงพี่อ๋องนำไปอีกหรือเปล่าจกขึ้นมาแล้วตีโดนอีกแล้วครับผมสำหรับน้องทีสุโขทัยโอ้โห โดนดุไปจริงๆครับผมนะ ว้าว กดไปอีก3แต้มฮะ สกอร์เรื่องเป็น13-6ฮะ กราบสวัสดีพี่ๆทั้ง 1,000 กว่าคนด้วยครับผมใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์คนละ1แชร์ ใครยังไม่กดติดตามเพจนี้ฝากกดติดตามเพจนี้ด้วย พี่อ๋องเถลิงเกียรติผู้สะอาดจบขึ้นมาตีโดนเหมือนกันครับผมในระยะที่1ของฐานที่2โอ้โหพี่อ๋องนี่เป็นแชมป์โลกชูตติ้ง2สมัยนะฮะ2สมัยซ้อนนะทุกคน นี่ครับเป็นทีมชาติของเรานะครับ <coughs> วันนี้นี่มาตีเจอกับน้องที เด็กรุ่นใหม่ไฟแรงมากนะ สกอร์ตาม9-13เอาครับเรามาดูครับผมน้องทีลูกนี้เข้ามา จบปั๊บ น้องทีไปโดนแก่นก่อนครับลูกนี้ไม่ได้แต้มนะ โอ้โหดูภาพช้าครับจบขึ้นมาครับน้องทีโอ้โห ไปโดนแก่นก่อนนะ ใบนี้ เอาครับลูกนี้ฮะทางด้าน ทีมของอับสัมชัญก็จะตีฮะ เกียรติผู้สะอาด โอ้โหเดี๋ยวต้องดูว่าจะ ทันหรือเปล่าครับผมนะ เอาครับเรามาดูครับผมระยะที่2ของฐานที่2พี่ออกเข้ามุมมา นี่ จบปั๊บ โดนแก่นก่อนเหมือนกันครับพี่อ๋องใบนี้ ยังต่ำอยู่นะฮะ ดูฮะ จบมา จึ๊บ ไปโดนแก่นเสียก่อนนะทุกคน เอาครับผมในฐานที่2ระยะที่2เนี่ยทั้งสองทีมเนี่ยไปโดนแก่นก่อน หมดเลยเนี่ยฮะ โอ้โห เอาครับลองมาดูฮะ เอาครับเรามาดูครับผมทางด้านน้องทีสุโขทัยครับในระยะที่3ของฐานที่2เข้ามา จะไปโดนหรือเปล่าครับน้องที จบขึ้นจึงโอ้โห แล้วติดเลยครับผมใบนี้5แต้มครับผมเป็น18-9โอ้โห ยอมจริงครับผมน้องทีโคตรทุกคน ตีแม่นจัดทุกคนนะตอนนี้ เอาไงฮะ เอาลองมาดูครับผมพี่อ๋องเถลิงเกียรติผู้สะอาดครับ ไปตามไล่น้องทีทันไหม จบขึ้นมาปึ๊บ ลูกนี้พี่อ๋องเลยเยอะเลยฮะ โอ้โหใบนี้นี่เลยเยอะครับผมพี่อ๋อง ดูครับขึ้นมันกระตุกโอ้โหเลยเยอะมากทุกคนใบนี้ เอาครับน้องทีครับมีหน้าที่ ตีให้ทิ้งห่างฮะนะ ในระยะสุดท้ายของฐานที่2เข้าวงมา สกอร์18-9จบขึ้นมาปั๊บ ไม่มีพลาดจริงๆนะผมเด็กคนนี้ ดูฮะ จบขึ้นมาครับบอมโอ้โหได้อีก3แต้มในสนามไปครับผมที่สุโขทัย พี่อ๋องเถลิงเกียรติผู้สะอาดในระยะสุดท้ายลูกนี้ จบขึ้นมาปึ๊บ นิดเดียว โอ้โหไม่โดนนะสกอร์ตอนนี้21-9โอ้โห อะไรกันเนี่ย โอ้โหครับผมทุกคนนะ กาสดีไปตั้งเกือบพันนะ แป๊บนึงนะครับแป๊บนึง <coughs> เสียงฉันไหม โอเค โหตีติดครับผมใบนี้ <coughs> ตอนนี้สกอร์เท่าไหร่26ปอนเรียกพี่ปอนให้หน่อยครับ เรียกพี่ปอนให้หน่อย โอ้โห โอ้โหตอนนี้เราพากต่อไม่ได้ครับเสียงมีปัญหา เอาครับน้องทีครับเข้าวงมา ตอนนี้12-26ครับน้องทีลูกนี้ ยกขึ้นมาปั๊บ ลูกนี้ตีโดนแล้วไปโดนกี่แต้มนะ เดี๋ยวต้องดูฮะ เอาได้แค่1แต้มครับผมสำหรับทีมของบางแนนโอ้โหเสียงมีปัญหานะครับทุกคน เอาครับเรามาดูครับผมพี่อ๋องเถลิงเกียรติผู้สะอาดเข้าวงมา ลูกนี้ จุก ปั๊บโอ้โหเอาครับลูกนี้พี่อ๋องตีโดนเหมือนกันครับผมนะ เอาครับเรามาดูภาพช้าครับได้อีก3แต้มครับผมตึบ โอ้โห เอาครับสกอร์เลื่อนเป็น15-27เป็นที่อะไรพี่
ไม่เสียงมันตีกัน
แล้วทำไง
ได้ ไม่เป็นไรกลับไปโจ้ภาพไปก่อน
เอาครับเรามาดูว่าผมลูกนี้ฮะน้องทีสุโขทัยเข้าวงมา ในระยะที่3ของฐานที่3จุกขึ้นมาปั๊บ ตีโดนเหมือนกันครับผมน้องทีนะ โอ้โหน้องทีนี่ไม่พลาดจริงๆนะฮะเก็บอีก3แต้มไปครับโคตรแม่น โอ้โหดูฮะ
ใครไปเปิด Echo วะ
ไม่รู้
เอฟเฟกต์มันมาเมื่อกี้ ลอง พากไปเลยเดี๋ยวพี่ขอฟัง
เอาครับลูกนี้ครับพี่อ๋องเข้าวงมาครับ ลูกนี้ มาแล้วตีโดนเต็มใบเหมือนกันครับผมพี่อ๋องเถลิงเกียรติผู้สะอาด กดไปครับผม18-30ฮะบับ ตีโคตรดี
ไม่ได้โจ้ ขอเอาไอ้นี่ลงนี่ เสียงตีกันเจียวเลย
ครับเรามาดูครับน้องทีลูกนี้ จกขึ้นมา ปั๊บน้องทีตีโดนแต่ไปสะกิดได้1แต้มนะครับลูกนี้ ดูฮะ จกขึ้นมาครับ ปึ๊บ สะกิดไปครับได้1แต้มครับผมสกอร์เลื่อนเป็น31-18โอเคครับเรามาดูผมในระยะสุดท้าย ของสถานีที่3ครับเข้าวงมา ลูกนี้พี่อ๋องจกขึ้นจึงหูย มาแม่นช่วงหลังๆครับผมพี่อ๋องฮะ ยกมาครับบอมโอ้โหโดนเหมือนกันนะ กดไปอีก3แต้มสกอร์เลื่อนเป็น21-31
เสียงตีกันเจียวเลย
เสียงยังตีอยู่ปิดไมค์ตัวหนึ่งดิปิดไมค์ตัวนี้ตัวหนึ่ง
ปิดหมดแล้ว
เอาครับตอนนี้เราต้องฟังเสียงตรงนี้ไปก่อนนะทุกคน เอาครับเรามาดูครับผมสำหรับน้องทีสุโขทัยครับผมในฐานที่4ระยะที่1ครับผมเข้าวงมา ลูกนี้ จบ บับ น้องทีตีโดนครับผมใบนี้ ได้3แต้มในสนามไปครับสกอร์เลื่อนเป็น34-21น้องทีนี่ตีดีมากทุกคน นะ เอาครับเรามาดูว่าพี่อ๋องลูกนี้เข้าวงมา ลูกนี้ยกขึ้นมาแล้วโอ้โหไม่โดนนะใบนี้พี่อ๋อง โอ้โหดูฮะ ยกมา จึบ นิดเดียวเองฮะลูกนี้สำหรับพี่อ๋องนะครับ เอาครับลองมาดูน้องทีในระยะที่2ของฐานที่4เข้ามา ลูกนี้ ยกมา ปั๊บโดนลูกดำเลยครับน้องทีใบนี้ยกไม่ข้ามนะฮะ โอ้โห จึบ ไม่ข้ามนะ
คิดว่ามันซ้อนฉากอยู่นะ เพราะว่าเสียงมันไม่สะท้อนจากตรงนี้
ไม่มีนะพี่
ลองดูฉากไอ้พวกเนี้ย
ไม่มี
เพราะเสียงฉากมันซ้อนเพราะว่าใน
ตกมา
มันไม่มีเสียงมัน
ปึ๊บ ลูกนี้ตีโดนครับผมได้3แต้มครับผมสำหรับพี่อ๋องฮะ เดี๋ยวเราค่อยแก้นะ สกอร์เลื่อนเป็น 24-34 เสียงมันสะท้อนเหรอ
ใช่ มันมี Echo ตลอดเวลา มันเหมือนกับว่าฉากมันซ้อนกันใน OBS นี่แหละ
โอเค ไม่เป็นไร เอาครับลูกนี้ครับน้องทีเขาวงมา ตกขึ้นมาแล้วตีผิดครับผมน้องทีโอ้โหใบนี้พี่อ๋องต้องการอีก2ใบฮะ ต้องการอีก2ระยะครับผมจะตีเสมอได้ แต่ต้องติดด้วยนะ <laughs> เขาวงมาพี่อ๋อง ลูกนี้ต้องโดนก่อน ยกขึ้นจึงโอ้โหโดนครับผมอย่างนี้ก็ตีตื้นสิครับผมนะ3แต้มเป็น27-34จึบ เอาฮะ เอายังไงฮะ เสียงมันเพิ่งมาเป็นเหรอพี่ โอ้โหตอนนี้เราไม่รู้ว่าเสียงเป็นอะไรนะฮะ เอาครับเรามาดูเข้ามา เสียงมันเข้าจากมันเข้าจากไอ้นี่เปล่า เข้าจากไอ้ตัวเนี้ย น้องทีลูกนี้ ยกขึ้น จึงโอ้โห ยังแม่นทุกคน
โยกกดทีแล้วยังไม่ต้องปิดนะ เปิดไปก่อน
ดูฮะยกขึ้นมาตึ๊บ ปังโอ้โหดูฮะ ใบนี้แม่นอีกแล้วครับผมได้อีก3แต้มสำหรับน้องทีสุโขทัย อย่างแม่นทุกคน37-27เอาครับเรามาดูครับผม ในระยะสุดท้ายลูกนี้ยกขึ้นจึบ พี่อ๋องท่านลายตรงนะครับ น่าจะโดนนะครับผมแต่ลายไม่ตรงนะ โอ้โหไม้นี้ก็เลยจบไปด้วยสกอร์27-37นะฮะ ไอ้ค่อยวะ โอเค เรามาดูว่าผมลูกนี้ เข้ามา น้องทีสุโขทัย ลูก นี้ ตีแกนโอ้โห ไม่พลาดเลยครับผมนะคนนี้ กดไปอีก5แต้มเป็น42-27โอ้ slow motion ไม่ทันทุกคน โหตีดีจัด เอาครับเรามาดูครับผมนะ พี่อ๋องครับต้องโดนทุกระยะเหมือนกันครับผม เข้าวงมา ลูกนี้ พี่อ๋องเถลิงเกียรติยกขึ้นมาโดนเหมือนกันครับผมสำหรับแก่นลูกสีแดงๆเลื่อนเป็น32-42เหมือนกันครับตอนนี้ เอาครับเรามาดูฮะ เข้ามา แล้วที่โอ้ยลมแรงลมแรงคน ลงมาลงมา ที่จะโดนอีกหนึ่งระยะเพื่อ ปิดเกมได้หรือเปล่าโอ้โห ก็ถือว่ายังไม่จบนะครับอย่างนี้ยกขึ้นมาเริ่ม ไม่โดน เอาครับพี่อ๋องระยะนี้ต้องโดนก่อนฮะ เมื่อมีโอกาสพลิกมาชนะได้ยกขึ้นจับ นิดเดียวครับพี่อ๋องใบนี้โอ้โห ดูว่าผมนิดเดียวเองฮะ ยกมาจึบ โอ้โหอ้าวครับอย่างนี้นี่น้องทีตีโดน ระยะเดียวจบเลยฮะนะขาดเลย โอ้โหอ้าว เรามาดูผมน้องที เข้าวงมา ลูกนี้น้องที จบขึ้นจึงโอ้โหจบเลยครับอย่างนี้โอ้โห ครับอับสัมชัญก็แพ้บางแนนครับผมไปนะด้วยสกอร์ขาดนะ